เปลี่ยนเชือกก็ไม่ทำอะไรนู่นนี่นั่นบางทีคนเรามันก็วนอยู่กับปัญหาเดิมๆซึ่งไม่ได้แก้ไข นะฮะแล้วก็หงุดหงิดแล้วก็บ่นแล้วบางครั้งผมก็คิดว่าเอ๊ะก็ช่างมันก็ดีเหมือนกันถือว่าเป็นจังหวะเวลาที่เราจะพักด้วยในการวิ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็น จังหวะที่บางทีเราอาจจะหยุดมองอะไรรอบตัวบ้างนอกจากวิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียวแต่ตอนนี้ มันหลุดอยู่ผมก็เลยตั้งใจดูซิว่า ถ้าวิ่งมันอันตรายใช่ไหมครับวิ่งเราไม่ได้ เชือกรองเท้ามันหลุดออกมาอาจจะสะดุดได้แต่ตอนนี้มัน ไม่ได้สะดุดอะไรผมก็ลองปล่อยมันดูซิว่าถ้าเราไม่ผูกมันบ้าง ปล่อยให้มันเป็นเรื่องง่ายๆเรื่องสบายๆดูบ้างมันจะเป็นยังไง นะครับ ออกนอกเรื่องเชือกรองเท้าแต่อยากจะบอกว่าบางทีที่ผมบอกว่า ชื่อเรื่องก็คือทำชีวิตให้ง่ายจะสบายไม่ลำบาก โอเคเดี๋ยวจะลืมชื่อเรื่องเวลาเอาไปเขียนนะครับ ก็เพราะว่าอะไรบางทีเนี่ยเราไปคิดอะไรซับซ้อนเกินไป ทำอะไรให้มันง่ายๆ นะครับแต่มันไม่ได้บอกว่าหยาบๆไม่ได้บอกว่าไม่เนี้ยบไม่ได้บอกว่าไม่เรียบร้อยนะครับคือ ผมคิดว่าการที่ทำอะไรให้มันง่ายเนี่ย มันจะทำให้มันสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ทุกคนไม่อึดอัด สิ่งสำคัญคือตัวเองนะครับเหมือนกับที่มีน่าจะเป็นบิลเกตพูดมั้งที่เขาบอกว่าถ้าเขาจะเลือกใช้คนมาทำอะไรที่ค่อนข้างยากเนี่ยเขาจะเลือกคนที่ขี้เกียจ เพราะเหตุผลว่าเพราะคนที่ขี้เกียจเนี่ยจะมีทักษะในความคิดว่าจะทำยังไงให้มันเร็วทำเรื่องยากๆให้มันง่ายเพราะเขาขี้เกียจ เนี่ยมันคือความสลับซับซ้อนของคนผมก็เลยคิดคล้ายๆกันกับไม่ได้ถึงขนาดคิดเหมือนบิลเกตนะคิดคล้ายๆกันว่าถ้าชีวิตเราคิดให้ง่าย มันก็จะทำให้เลื่อนไหล เราก็จะคิดวิเคราะห์แยกแยะหาวิธีการอะไรที่มันสลับซับซ้อนหรือทำแล้วมันเสียทรัพยากร ทั้งเรื่องแรงงานทั้งเรื่องเวลาทั้งเรื่องทรัพย์สิน ได้ แล้วก็มีแรงบันดาลใจอีกเรื่องนึงที่พูดเรื่องนี้ที่คิดเรื่องง่ายขึ้นมาก็เพราะเมื่อวานน่าจะเป็น YouTube นะครับที่สัมภาษณ์คุณโจจันไดนะครับ คงไม่ต้องขยายความนะว่าท่านคือใคร ว่าเขาบอกว่าการใช้ชีวิตเนี่ยต้องง่าย ถ้ายากเนี่ยผิดแล้ว ก็คือผิดในการใช้ชีวิตแหละไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราฟังเผินๆตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าเอ๊ะชีวิตมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วนัยยะของมัน ภูมิความรู้ของเขาที่เขาเอามาเล่า มันไม่ได้หมายความอย่างนั้นมันหมายความว่าทุกอย่างมันยากเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเราทำไอ้เรื่องยากให้มันง่าย นะมันก็จะสบายสบายทุกอย่าง ที่พูดมาแล้ว เช่นเดียวกันสมมุติว่าเราไปทำเรื่องที่มันยากถ้ายากขึ้น มันก็จะยิ่งลำบากหรือยิ่งจะสลับซับซ้อนมากกว่าถ้าเกิดว่าเราไปทำเรื่องง่ายๆให้มันยาก นะครับก็เหมือนการใช้ชีวิต ทั่วไปที่ตอนนี้ที่คนกำลัง